อันนี้เนี่ย เขาเอิ้น เขาเอิ้นหยังวะ เขาเอิ้นกระทั่งถมขึ้นสูงเราได้ตาค่ะแม่นค่ะแม่นตาฟังเก้านี่คือสิออกแล้วล่ะ อันอันที่เห็นนี่คือน้ำสีจ้ะ ฟังทั้งพุ่นออกแล้ว ฟังทั้งพุ่นลงแต่ฟังสีแล้ว นี่น้องน้องแพทย์นั่นก็เที่ยวไปเที่ยวมา เพราะว่าบ้านอันบ้านแพทย์นั่นอยู่ขอนแก่นได้จ้ะฟังฝากทั้งพุ่นมันจะเป็นขอนแก่น มันเป็นบ้านบ้านหมู่บ้านโนนขวาว ฟังข้างนี้ ฟังข้างนี้มันเป็นอำเภอคอนสวรรค์จ้ะ อันนี้เป็นฟ้าเป็นชัยภูมินาอยู่ทั้งนี้ อัน นี่แหละน้ำสูงสูงเลย น้ำท่วม พูดอะ เทิงตาฟังบ่กล้าไปใกล้มันดอก ย่านน้ำ น้ำสี บ่กล้าไปใกล้ค่ะก็สิบ่เห็นอีกละ พูดไหม แล้วเจ้าพี่ก็เห็น พ่อทั้งพุ่นล้นแล้วติพ่อ ทั้งพุ่นน่ะคือล้นแล้วมัน
ใกล้แล้ว
น้องได้ย่างนั่งนั่งลุยน้ำไปตะไกลเลยติ
ลุยน้ำ
แต่มันก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะแต่ละต้นมัน
น้องมาแล้วสิ
มาแล้ว พ่อไปไปครับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไม่ถ้าเขาเจ้าถ่ายกินเขาอยู่
มันเป็นน้ำมาอะไรกัน
มันมัน มันขึ้นเรื่อยๆดิพ่อ
ขึ้นอยู่
ไม่พอไป
ขึ้นบ่แห้ง